ก็ได้งานละครที่ต้องใช้กล้องเขียนเป็นชื่อเดียวก็ได้ ถ้าแบ่งเป็นหน้าที่ก็แบ่งถ่ายงานภาพยนตร์หรือถ่ายงานรายการ นะครับงานละครที่ต้องใช้กล้องเลย บันทึกเสียงYamaha stagepas take หนึ่งเฮ้ย cut หนึ่ง take หนึ่ง โอเคครับ วันนี้ก็ เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยเนาะมาดูในเรื่องของ part ของเสียงนะครับ part ของ การบันทึกเสียง การใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับเสียง นะครับ ก็จะ เลือกห้องอัดเสียงดีกว่านะครับ จะได้แบบ บรรยากาศก็จะได้ ไปในเรื่องไปในทางของในเรื่องของ sound นะครับอันนี้ก็เป็นห้อง บันทึกเสียงของเรานะครับ บันทึกเสียงเราก็เป็นระดับมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับ ก็ใช้พากย์ นะครับ ห้องอัดเสียงนี่ก็ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ ใช้อัดเพลง นะครับ ใช้ บันทึกเสียงที่เกี่ยวกับ เสียงแอนิเมชัน นะครับ เสียงพากย์การ์ตูนแอนิเมชันเสียงพากย์หนัง บันทึก Foley นะครับ Foley ก็ เสียงที่เกี่ยวข้องกับในงานของ ภาพยนตร์นะครับ ในงานภาพยนตร์ แล้วก็จะ บันทึกพวกดนตรีนะครับทำเพลง นะครับ ก็จะใช้ห้องอัดเสียง นะครับทำเพลงหรือว่างๆนะครับ ก็อาจจะ มาเล่นดนตรีซ้อมดนตรีบ้าง นะครับ ในห้องอัดเสียงก็ จะได้ไม่หนวกหูใคร จะได้ไม่หนวกหูใครหนวกหูเราเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับมาตรฐานใช้งานได้ นะครับ มาพูดถึงว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ของเสียงนะครับไอตัวแรกแรกเลย เราก็ต้องมาคุยกันเรื่องของ ในเรื่องของมิกเซอร์ นะครับหรือเครื่องเสียง นะครับหรือมิกเซอร์เราจะ ทำงานกับมันยังไงนะครับ ปุ่ม control ของมันเนี่ย เยอะไปหมดนะครับ เยอะจริงๆนะครับ แต่ว่ามันก็มีวิธีนะครับ มีวิธีของการ ควบคุม มีหลักการควบคุมของมันอยู่นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้ ตัวมิกเซอร์เองเนี่ยเราไปใช้ในกรณีไหนบ้างนะครับ กรณีไหนบ้างนะครับ อย่างเช่น งานที่เป็น งานที่เป็นงานเรียน นะครับงานแบบอาจารย์พูดหน้าห้องบรรยายอะไรเงี้ยครับ หรืองานที่เป็น งานเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับงานเล่นดนตรีนะครับ งาน outdoor indoor พวกนี้ก็จะใช้ไอ ตัวมิกเซอร์นะครับ มีงานอะไรอีกอะงาน หรือเอาไว้เปิด เป็นเพลง background music ก็ได้ครับแบบ กิจกรรม สมมติว่ากิจกรรม พัฒนาทักษะ ในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยทำกิจกรรมกันอยู่แล้วก็เปิดเพลงฟัง พวกนี้ก็จะใช้พวกเครื่องเสียงหรือตัวมิกเซอร์นะครับเป็นตัวเป็นเปิด background เราก็ไม่สามารถที่จะใช้อะไรนะ ลำโพง อะไรลำโพงโทรศัพท์เปิดฟังได้อย่างเงี้ยนะครับตัวนี้มันก็จะเป็นส่วนที่จะขยายนะครับเราก็ใช้โทรศัพท์เปิดแต่ตัวนี้ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่มัน ขยายเสียงให้เรานะครับได้ยิน ได้มากขึ้นได้ไกลขึ้น หรือจะเป็นงานตอนนี้ก็จะมีงานเข้าอยู่เยอะนะครับก็จะเป็นงานพวกเกี่ยวกับ พวกของงานประท้วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับงานประท้วงก็ต้องใช้เครื่องเสียงนะครับเพื่อควบคุมฝูงชนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็งานวัดงานบวชงานบุญเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับเครื่องเสียงนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่สร้าง บรรยากาศให้มันคลึกครื้นนะครับในส่วนของ งานของเราเองนะครับถ้าเป็นทางงานสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเครื่องเสียงก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ นะครับเพราะว่ามันจะเป็นประกอบในเรื่องของ ไลฟ์สด ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้มิกเซอร์ประกอบด้วยใช้เครื่องเสียง เข้าไปมีส่วนร่วมด้วย งานก็จะมีคุณภาพมากขึ้น นะครับนอกจากเราใช้ wireless ใช้ ไมค์สายหรือไมค์อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีตัวมิกเซอร์มีส่วนขยายเข้าไปช่วยด้วยก็จะทำงานได้ ง่ายขึ้น ดีขึ้นนะครับเราควบคุม control ต่างๆของเสียง ได้ง่ายขึ้นนะครับ part ของเสียงก็เป็น part หนึ่งที่ส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะ ชอบมากๆนะครับเพราะส่วนตัวก็ ชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับและชอบ เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบมากๆนะครับแต่ว่า สถานที่ที่เราไปเล่นหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นห้องซ้อมห้องอัดอะไรเงี้ยถ้าไปเล่นที่บ้านหรือ ที่กลางแจ้งเนี่ยก็จะยากหน่อยนะครับ part เสียง ในห้องอัดก็เลยเป็นสถานที่ที่ ส่วนตัวนี้ชอบมากๆนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเปิดฟังเพลงหรือเล่นดนตรีได้อย่างเต็มที่ สมมุติว่าเราไปอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยโอ้โหเปิดเพลงเต็มที่เล่นดนตรีเต็มที่คงข้างบ้านคงไม่ได้ชอบเราหรอก <laughs> นะครับคงไม่ชอบนะครับส่วนตัวเราอาจจะชอบแต่คนข้างๆบ้านเขาอาจจะไม่ชอบหรือคนในบ้านเองก็อาจจะไม่ชอบเหมือนกันนะครับ นะครับถ้าเราควบคุมเป็นพวกนี้เราสมมุติว่าเราเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ยครับเป็นนักดนตรีชอบเล่นดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าหาก ไม่ต้องถ้าหากครับผมว่ามันต้องมีความรู้เรื่องเครื่องเสียง นะครับหรือทำงานเกี่ยวกับนักเทคโนโลยีการศึกษาในมหาวิทยาลัยในส่วนงานราชการอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีงานมอบรางวัลงานอะไรของหน่วยงานเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการใช้เครื่องเสียง ไม่มากก็น้อยนะครับผมว่ามันต้องมากแหละมันต้องใช้ได้มันต้องใช้เป็นนะครับหรือ ทำงานเกี่ยวกับอะไรที่ต้องใช้เครื่องเสียงอีก งานโสตอะไรพวกนี้ครับพวกนี้ก็ต้องใช้หมดนะครับใช้เครื่องเสียงใช้อะไรเป็นหมดนะครับทั้งยัง เอาไปประยุกต์ในเรื่องของงาน ที่เป็นงานโทรทัศน์อีกงานโทรทัศน์พวกนี้ก็ต้องใช้เครื่องเสียงเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีการ record เสียงอย่างเช่นถ้าเป็นงานโทรทัศน์อย่างเป็นรายการมีการเล่นดนตรีในรายการมี พิธีกรพูดมีนักร้องอะไรอย่างเงี้ยก็รวมไปถึงงานโทรทัศน์ด้วย นะครับยังรวมไปถึงงานภาพยนตร์อีกสามารถไปประยุกต์ใช้อีกนะครับหรืองานที่เป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าหาก ประยุกต์เรื่องเครื่องเสียงไปใช้ได้ด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้เรื่องที่เกี่ยวกับเสียงที่เราใช้เนี่ย หรือเราเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบพูดถึงเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเป็นเรื่องเครื่องเสียงด้วยเนี่ย แล้วก็เป็นเรื่องถ่ายทอดด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งจะดีขึ้นบางทีเราเล่นอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหฟังเสียงเพราะมาก เพราะมากมาก แต่ คนฟังอยู่ทางบ้านได้ยินแต่เสียงร้องเสียงดนตรีไม่เข้า อย่างเงี้ยก็มีผลนะครับหรือ ถ้าเป็นงาน นะครับถ้าเป็นงานบรรยาย นะครับวิทยากรมีอยู่5คนได้ยินแค่เสียงพิธีกร หรือได้ยินเสียงผู้เข้าร่วม เป็นพิธีกรคนอื่นอะไรคนที่สองอะไรเงี้ยไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยนี่ก็มีผล เหมือนกันนะครับพวกงานรายการพวกอะไรเงี้ยพวกประชุมพวกนี้ต้องใช้หมด นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอา มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนที่จะ ให้ดูนะครับเราก็มีอยู่ หลายตัว <laughs> มีอยู่หลายตัวนะครับในเรื่องของมิกเซอร์นะครับมีอยู่หลายตัวเหมือนกัน นะครับเอาตัวเล็กก่อนเอาเจ้าตัวเล็กก่อนนะครับก็คือ เจ้า Yamaha Stage Plus นะครับ Stage Plus นี่ก็มี มีอยู่หลายรุ่นหลายตัว นะครับที่เป็นที่นิยม ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะครับ ในตระกูล Stage Plus Yamaha อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ไม่ได้ fix ว่า เครื่องเสียง ของคุณจะเป็น Boss จะเป็น Yamaha จะเป็นเครื่องเสียงตัวอื่นอะไรเงี้ยไม่ได้ fix นะครับ อันนี้พูดถึง การทำงานพื้นฐาน แต่จริงๆแล้วมันก็มีการทำงานพื้นฐานมันก็จะ เหมือนคล้ายๆกัน แต่ว่าบางทีอาจจะมี ฟังก์ชันอย่างอื่นแค่แตกต่างกันบ้างแค่นั้นเอง นะครับ แต่โดยภาพรวมเนี่ย เหมือนกัน นะครับ จริงๆแล้วเครื่องเสียงชุด ลักษณะนี้ผมไม่ได้เรียกว่าขนาดเล็กดีกว่าเนาะนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นขนาดกลางแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนู้น ถ้าเป็นไอ้ข้างหลังนี่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นขนาด ใหญ่แล้วกันเนาะนะครับ ก็คือแบบเต็มศักยภาพอะนะครับ เอามาได้เต็มที่อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนเครื่องเสียงระดับกลางๆใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ในระดับไหนตัวกลางๆเนี้ยเห็นตัวเล็กๆขนาดนี้แบบนี้นะครับ ตัวเล็กๆเท่านี้ดีกว่าเนาะ นะครับ ก็ ถ้าหากเป็นงาน ประมาณห้อง ประมาณคนสัก 40-50 คนนี่ก็ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา นะครับ ในพื้นที่ประมาณสักสนามบาสเนี่ย ประมาณสนามบาสสนามวอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ยเอาอยู่นะครับ พอได้นะครับ ใน indoor ก็จะควบคุมง่ายหน่อยก็ชัดเจนนะครับใน indoor ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องของ reverse แค่นั้นเองนะครับคือเสียงสะท้อนแค่นั้นเองก็เนี่ยก็ปรับ ลำโพงกับปรับตัว reverse หนีแล้วกันนะครับ ปรับในส่วนลำโพงดูนะครับ อาจจะหนีได้ แต่ถ้าเป็น outdoor นะครับ outdoor ก็อาจจะเสียงกระจายไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง แต่ว่าในระดับ outdoor ก็ยังพอไหวยังพอไหวนะครับ แต่ถ้าหากใหญ่กว่านั้นนะครับ ก็ต้องไปเพิ่มไอ้เจ้าพวก ไอ้เจ้าตัวพวก ตัวขับเพิ่มอะไรเงี้ยครับ ให้เสียงยังใช้ mix เดิมได้นะครับ ยังใช้ mix เจ้าตัวนี้ได้นะครับ แค่เพิ่มตัวขับ นะครับ อาจจะเพิ่ม1ตัวดูก่อน ไม่พอจะ เอาแบบเวิ้งตลาดทั้งวัดดังทั้งวัดอะไรเงี้ยครับ อาจจะต้องเพิ่มตัวนี้เจ้าตัวนี้ไปอีก 4-5 ตัวตามกำลังของมัน นะครับ ตามกำลัง ยิ่งมีเยอะกำลังก็ยิ่งมากนะครับ แต่ถ้าหากแบบบริเวณใกล้ๆนะครับ เอาแบบว่า 30-40 คน 50 คนใกล้ๆสนามฟุตบอลประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็พอไหวนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะแบบว่า ถ้าคุณจะเอาเป็นแบบโอ้โหงานกีฬาสี คนมาประมาณ 300-400 คนเปิดเพลงกัน ตุ้ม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 เนี่ย ก็ต้องเพิ่มตัวนี้ครับตัวขับ ให้กำลังมันเยอะขึ้น แล้วคุณก็ต้องไปเพิ่มไปเจ้าตัวลำโพงตัวนี้นะครับเพิ่มอีกนะครับวัตต์ ก็ต้องสูงขึ้น นะครับวัตต์ก็ต้องสูงขึ้นตัวขยายก็ต้องอัดเยอะขึ้นหลายชั้นครับอย่างน้อยก็ทางงานกีฬาสีผมว่าตัวนี้จะต้องมีสัก5ตัวนะครับขับ ตัวขับ800วัตต์เนี่ย สัก5ตัวลำโพงตัวนี้ก็ เอาลำโพงใหญ่ มาสัก อะไรบ้าพลังหน่อยก็เกือบ10ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะถึงจะ ตึ๊บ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 เต็มที่เอาแบบว่า สังกะสีบ้านสั่นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้า ใช้แต่ตัวมิกประมาณนี้ก็ยังได้ครับแต่ว่าเอาซอสเขาจะไม่เยอะมาก เอาซอสเขาจะมีไม่เยอะมากนะครับอย่างที่เห็น ก็จะมีแค่เนี่ยหลักๆเขาก็จะมีอยู่ เท่าไหร่เนี่ย ลายมีเท่าไหร่ มี8 channel มี8 channel นะครับก็ ไม่เยอะมากแต่ถ้าคุณจะเอาแบบ เสียบเอาซอสได้เยอะๆคุณก็ต้องไปตัวเจ้า ตัว mix ใหญ่ นะครับหรือปรับได้มากกว่านี้ก็ต้องไปตัวโน้นนะครับมันขึ้นอยู่กับงานด้วยนะครับขึ้นอยู่กับตัวงานด้วย อาจจะมาพูด ถึงเรื่อง เจ้า Yamaha Stage Plus ก่อนดีกว่า นะครับว่าทำงานยังไงถ้าหากเราทำ มิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ของปรับควบคุมไว้พวกตัวนี้อะไรตัวเล็กได้นะครับก็ค่อย ขยับไปทำงานกับตัวกลางดู นะครับจริงๆก็พื้นฐานก็ใกล้ๆกัน นะครับแต่ตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะมีฟังก์ชันให้ปรับ มากขึ้นอาจจะมีความซับซ้อน มากขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่พื้นฐานการทำงาน ใกล้เคียงกันมีวิธีการทำงานเหมือนกันนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ในส่วนของเรานี่ก็ ใช้ ในงานการเรียนการสอนในงานไลฟ์สดเนี่ยก็ ต้องใช้พวกนี้ให้เป็นนอกจากการ ใช้กล้องหรือใช้ กล้องวิดีโอหรือตัดต่อเป็นถ้าหากสามารถ จัดการเจ้าพวก ระบบเสียงได้ด้วยเนี่ยจะดีมากๆจะดีมากๆนะครับ เอาอะไรดีก่อน โอ้เอาอะไรดีล่ะ เอาเรื่องของ ลำโพงดีกว่านะครับพูดถึงเรื่องของลำโพงกันก่อน นะครับ ปิดก่อน นะครับ พูดในเรื่องของลำโพงกันก่อน นะครับการติดตั้งเป็นสิ่งที่ ยากและเหนื่อยที่สุดนะครับคือการติดตั้ง นะครับการติดตั้งนี่เป็นเรื่องที่ ลำบากที่สุดนะครับเพราะว่ามัน เหนื่อยนะครับเหนื่อยยกลำโพงนะครับ ลำโพงคุณจะมีลำโพงแบบลักษณะไหนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นลำโพงที่มัน outdoor ได้นะครับและ indoor แน่นๆนะครับก็เป็นพวกลำโพงที่มีก็ดูง่ายๆก็มันมีขนาดใหญ่นะครับลำโพงบลูทูธเราฟังเพลงในห้องมันอาจจะอันเล็กๆใช่ไหมครับมันก็วัตต์มันไม่ถึง วัตต์มันน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าหากจะแบบ จะให้มัน ดังตามความต้องการของเราอะไรเงี้ยครับคุณก็ต้องเพิ่มกำลังของ ตัวทั้งตัวแอม ตัว ลำโพงด้วยนะครับอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวลำโพงที่เป็น700 วัตต์ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับรองรับ ระดับเสียงประมาณนี้ได้นะครับในการติดตั้งลำโพงนะครับในการติดตั้งลำโพงโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปเลยเบสิกเลยนะครับก็คือ ลำโพงก็จะแบ่งออกเป็นทางด้านซ้ายและด้านขวา เพราะว่าหูเราก็อยู่ซ้ายกับมีซ้ายกับมีขวาใช่ไหมครับก็ให้ยึดว่าลำโพงเนี่ยเราก็วางดูนะครับว่าลำโพง ต้องอยู่จุดทางซ้ายทางขวาจะมีทางซ้าย10 อัน10 ตัวทางขวา10 ตัวอะไรเงี้ยก็ต้องจัดวางให้ดีนะครับจัดวางให้เรียบร้อยและโดยปกติเราก็จะมีลำโพงโดยเบสิกพื้นฐานเลยเนาะ ก็จะมีลำโพงอยู่2 ตัว นะครับซ้ายกับขวาซ้ายกับขวาลำโพง2 ตัว นะครับจะออกไป outdoor indoor ที่ไหนก็ตามนะครับก็จะต้องเอาลำโพงไป2 ตัวนะครับก็อย่าเอาไปแค่ตัวเดียวนะครับ ก็พยายามดูนะครับว่า ลำโพงเป็นตรงรุ่นหรือเปล่ามาดูให้ดีด้วยนะลำโพงตรงรุ่นตรงสายหรือเปล่าบางที ลำโพงไม่ตรงรุ่นมันอาจจะเป็นเรื่องของแจ็คเสียบข้างหลังเขาอะครับ มันมีแบบ ที่เป็น แจ็คเหมือนคล้ายๆแจ็คแคนนอนกับตัวที่เป็นแจ็คที่เป็น แจ็คอย่างนี้เลยแจ็คเหมือนสัญญาณเสียงลักษณะอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าแจ็ค mono นะครับผมก็เรียกว่าแจ็คสัญญาณเสียงนะครับตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเนี่ยตัวแจ็ค นะครับตัวลำโพงตัวนี้ใช้ตัวแจ็คนี้นะครับแจ็คสัญญาณเสียงหรือแจ็คที่เป็นแจ็ค mono นะครับ ก็ ด้านหลังของลำโพงก็จะมีช่องเสียบเจ้าตัวนี้อยู่ นะครับก็ มีช่องเดียวแหละครับข้างหลังอ่ะไม่ต้องห่วงนะครับ มันก็จะมีอยู่ช่องเดียวแต่บางรุ่นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับบางรุ่นก็จะเป็น แจ็คที่เป็น นี่แจ็คเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ยแจ็คสัญญาณเสียงนะครับ แจ็ค mono ตัวนี้นะครับก็ เป็นใช้เป็นสัญญาณเสียงได้แล้วก็ ที่ผมพูดถึงว่าบางรุ่นก็จะเป็นแบบแจ็คสัญญาณเสียงที่เป็นแบบแจ็ค Cannon เนี่ยครับ แจ็ค Cannon หรือชื่อหนึ่งเขาจะเรียกว่าแจ็คXLR นะครับ เรียกว่าแจ็ค XLR หรือแจ็ค Cannon นะครับก็จะมี ทั้งหัวท้ายเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับมีตัวผู้ตัวเมียนะครับ XLR เรียก XLR ก็ได้ครับช่องเสียบ XLR นี่ก็ส่งสัญญาณเป็นสัญญาณเสียง นะครับไม่ใช่ส่งเป็นสัญญาณภาพก็ต้องแยกให้ออกนะครับตัวนี้ก็เป็นแจ็ค สัญญาณเสียง นะครับเป็น mono นะครับ mono ก็คือ ออกสัญญาณเป็นช่องเดียวนะครับออกเป็นช่องเดียวนะครับก็ดู นะครับนี่ขีดเนี้ยขีดเดียวนะครับเขาก็จะออกไปแค่ mono นะครับ ก็ติดตั้ง นะครับ ด้านหลังเอาด้านหลังก่อนมันจะมีแบบเป็นแจ็ค XLR นะครับบางอันบางรุ่นลำโพงอย่างเงี้ย มันจะเป็น XLR นะครับถ้าเป็นช่องนั้นคุณก็ต้องเอาสาย XLR ไป สาย XLR ไปนะครับ เพื่อให้มันตรงกัน นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแจ็คตัวโมโนตัวนี้ นะครับไปต่อคุณก็ ต้องเอาตัวนี้ไป ย้ำเหลือเกินย้ำเพราะว่า เอาไปเดี๋ยวไม่เอาไปไม่ตรงรุ่นเดี๋ยวก็เสียบไม่ได้หาช่องเสียบไม่เจอเดี๋ยวงงอีกนะครับ เราถามว่ามันใครมันดีกว่ากัน นะครับผมชอบแจ็คที่เป็น XLR มากกว่านะครับเพราะว่ามันมีความ เสียบแล้วมันแน่นมันหลุดยากแต่ว่า สิ่งที่ตามมามันก็คือราคามันสูงกว่านะครับราคามันสูงกว่าตัวนี้เขาก็เลยนิยมใช้ตัวแจ็คโมโนตัวนี้ มากกว่านะครับแจ็คสัญญาณเสียงลักษณะนี้ มากกว่าเพราะราคาก็จะถูกกว่านะครับ ในคุณภาพเท่าๆกันนะในคุณภาพเท่าๆกันนะครับแต่ส่วนใหญ่พวกนี้จะ หายากเหมือนกันครับพวกเส้นที่มันแบบยาวๆ20-30 เมตรอะไรเงี้ย หายากตัวนี้ยังพอ หาได้ <laughs> ยังพอหาได้ นะครับ ลำโพงเวลาตั้งนะครับก็ควรที่จะ มีขาตั้ง จะชอบพูดกับไมค์นี้เลยไม่ใช่นะครับ ลำโพง จะต้องมีขาตั้ง นะครับลำโพงลักษณะนี้คุณก็ต้องมีเอาขาตั้งไปด้วยนะครับขาตั้งก็จะเป็นขาตั้ง3ขา แบบสอดเข้าไปทางด้านลงท้ายมันแล้วก็มีตัวล็อกนะครับ มันก็ง่ายเวลาเราติดตั้งเอาขาตั้งไปนะครับเราก็จะแบบอะไรอ่ะ มันก็จะควบคุมอะไรอะไร ควบคุมได้ง่ายครับ ควบคุม ระดับของเสียงได้ง่ายนะครับอย่างเช่นจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เอาขาตั้งไปให้มันอยู่ในระดับตั้งให้มันอยู่ในระดับหูนะครับอยู่ในระดับหู คนส่วนใหญ่ถ้างานเราคนส่วนใหญ่เป็นคนประเภทแบบยืน หรือเดินหรืออะไรเงี้ยงานแบบยืนคุยกันอย่างเงี้ยก็ต้องตั้งให้ระดับเท่าๆกันอ้าวอาจารย์ถ้ามันเป็นแบบว่าคนมันนั่งอะทำไงคนมันนั่งก็ ตั้งสูงไว้สักหน่อยอะครับไม่เป็นไรหรอกนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าตั้งให้มันต่ำมากแค่นั้นเอง นะครับอย่ามันตั้งมันต่ำมากแล้วก็ระวังให้ดีนะครับเวลาไปตั้งขาตั้งอะไรแล้วก็แบบ ต้องดูพื้นที่ด้วยบางทีอาจจะต้องหาที่มาหาอะไรมาเอามากันอะไรเงี้ยนะครับเป็นผมก็ชอบใช้มากเลยนะครับไปทุกงานนะครับถ้าทำลำโพงนะครับมันจะมีต้นไม้ใช่ไหม กระถางต้นไม้ครับช่วยเอากระถางต้นไม้มาวางกันคนไว้เพราะบางทีมันมีคนมาชนลำโพงนะครับ มันเป็นงานใช่ไหมสมมติว่าเป็นงานปาร์ตี้งาน เกษียณงานอะไรงานกีฬาคนมันเยอะครับ คนมันเยอะ นะครับพอเราก็หาอะไรมากั้นหน่อยสมมติเราเป็นขาหนึ่งแล้วมีลำโพงอันนึงอะไรเงี้ยหาอะไรมาล้อม มากันเขาหน่อยเพราะว่าบางทีอาจจะมี เดินเดินงงๆมาชนลำโพงเราเดี๋ยว ยุ่ง ถ้าล้มมาทีนึงก็ ถ้าลำโพงมันแตกอะไรอย่างเงี้ยก็ ค่อนข้างยากมีร้านซ่อมนะครับแต่มันหาร้านซ่อมดีๆแล้วมันกลับมาดีเหมือนเดิมมันยากนะครับเวลาเอาไปก็ต้องระวังให้ดีนะครับแล้วก็ วางให้อยู่ในระดับประมาณเรายืนขึ้นเลยมันอยู่ระดับหูเราถึงคนจะนั่งก็ตามก็วางระดับนั้นแหละครับ วางซ้ายออกซ้ายออกขวา นะครับวางทางซ้ายวางทางขวา แล้วก็ ช่องเสียบนะครับช่องเสียบก็ดูแล้วกันนะครับดูให้ดีนะครับว่า left right นะครับมันก็มีสัญลักษณ์บอกนะครับ left right ซ้ายขวาอันไหนอยู่ซ้ายก็อยู่ซ้ายอันไหนอยู่ขวาก็อยู่ขวานะ อย่าสลับกันนะครับพอสลับกันปุ๊บบางทีฟังก์ชันในดนตรีเขาวางไว้ว่าให้ออก เสียงกลองเนี้ยให้มันดังทางฝั่งขวา ให้มันดังทางฝั่งซ้ายอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในเพลงหรือ ในเสียงอ่ะมันผิดเพี้ยนไปนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นหนังอย่างเงี้ยเปิดหนังอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะ ถ้าซีเรียสมากๆนะครับเปิดหนังพระเอกพูดทางขวาลำโพงต้องดังทางฝั่งขวานางเอกพูดทางซ้ายลำโพงดังฝั่งซ้ายอะไรยืนฝั่งสองฝั่งเงี้ย เขาได้ทำมาแล้วในโปรแกรมทำมาแล้วในลายเสียงอย่างเงี้ยในกรณีที่เป็นสตูดิโอนะครับเราไปวางผิดมันก็สลับกันผิดนี่แหละครับที่ทำให้ว่าบอกว่าอะไรนะ ประสิทธิภาพมันผิดเพี้ยน มันเพี้ยนไปก็พยายามดูให้ดีว่า Left ไหม right ไหมนะครับ ตัวไหนซ้ายตัวไหนขวาก็ต้องตั้งให้ถูกต้องไม่ใช่ว่าไปมั่วนะครับไม่ใช่ว่ามั่วนะครับ ก็ดูให้ดีว่าเวทีหันไปทางไหนกับผู้ชม นะครับแล้วก็ดูว่าไหนซ้ายไหนขวาตั้งให้ดีแล้วก็ไอ้เจ้าลายสายเนี่ย สำคัญมากนะครับลายสายพวกนี้นะครับก็เก็บให้เรียบร้อยเก็บให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่าเก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะไม่ใช่นะครับ วาง นะครับลายสายต่างๆกับพื้นอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาใช้กระดาษกาว นะครับแปะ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  เก็บให้เรียบร้อยนะครับเพราะบางทีคนมาเดิน เดินไปเดินมาอะไรเงี้ยครับอาจจะทำให้ เกี่ยวกับสายเราได้เกี่ยวกับสายดึงมิกเซอร์เราดึงลำโพงเราล้มอะไรเงี้ยครับอันนี้ต้องระวัง แล้วก็การเก็บสายนี่ก็แสดงถึงนะ <laughs> แสดงถึงความเป็นมืออาชีพ ความแสดงถึงความเป็น จัดจ้านในการทำงานนะครับเป็นมืออาชีพถ้า ไปเห็นไอ้คนพวกแบบ ทำโลกลวกอะไรเงี้ยครับโอ้โหโยงสายไปมั่วไปโยงโยงโยงไปรู้ไม่รู้เท่าไหร่คนเดินเกี่ยวสายไปเกี่ยวสายมาอย่างเงี้ยโอ้โหนี่คือแบบ เขาเรียกว่าทำงานไม่รับผิดชอบนะครับแต่ก็คนละกรณีนะครับบางทีกรณีโยงไปเลยนี่ก็อาจจะเป็น กรณีเขาอยู่สายมันอยู่ใต้เวทีเขาก็โยงเดี๋ยวเพราะไม่มีใครมาเดินแถวนั้นหรือในส่วนของหลังเวทีครับ ระวางลำโพงให้เรียบร้อยหาที่กั้นถ้าไม่ได้อยู่ในสายตาเราหรืออะไรเงี้ยพยายามหาที่กั้นไว้นะครับพยายามหาที่กั้นที่บล็อกไว้ นะครับถ้าหากเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไรใหญ่ๆขึ้นถ้าทีมงานใหญ่ขึ้นเขาก็จะมีเขาเรียกนะ ตัว เป็น เขาเรียกนะ เป็นแท่นเป็นอะไรของเขาของลำโพงเนี่ยวางแต่ละชั้น ชั้นเป็นแท่นขึ้นไป 3-4 ชั้นอันนี้พวกนี้ก็จะเป็นพวกที่เขา สั่งทำพิเศษ นะครับสั่งทำพิเศษอันนี้พวกมืออาชีพออก อีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ของเราก็ ถ้าใช้ปกติก็ เป็นขาตั้ง3ขาก็วางให้เรียบร้อยวางให้ดีเช็คให้ดีสาย ดูให้ดี นะครับดูให้ดีว่า มันลงไม่ลงสนิทไม่สนิทนะครับส่วนลำโพงสนิทไม่สนิทแล้ววางอยู่ในส่วนที่มันอันตรายไหมดูด้วย นะครับให้ดูด้วยว่ามันชิด มันใกล้คนหรือเปล่าคนเดินพลุกพล่านหรือเปล่านี่ก็ต้องเช็คให้ดี เช็คให้เรียบร้อย สายเนี่ยลำโพงเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องจริงๆเลยนะครับก็ต้องมีสัก สำรองสักเส้นหนึ่งนะครับถ้ามีเส้นเดียว2เส้นเนี่ยโอ้โหมีปัญหาขึ้นมานี่ยุ่งมากนะครับเพราะว่าบางทีมัน เช็คเข้าไปแล้วบางทีมันไม่มีเสียง เช็คอยู่สตูดิโออย่างเงี้ยโอ้โหเสียงดังเพราะพริ้ง นะครับพอออกไป outdoor ปุ๊บไปงานสมมติเป็นงานกีฬาอะไรเงี้ย ปุ๊บไม่มาเลยเสียงไม่มาอะไรเงี้ย